ก่อนพี่เทพขอดูรูปภาพเขาก่อนดิ
เอาเลย
เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจริงอ่ะเห็นพี่เทพบอกว่าเป็นพระแม่กาลีผมก็อยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่า
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเช็คคนคนหนึ่งนะครับว่ามีเจ้าแม่กาลีในสิงในตัวผมหรือเปล่านะครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราจะแผ่เมตตาให้เขาคนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เอโดยไม่เปิดเผยชื่อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดเตียงก่อน นี่นะครับ เราจะเช็คดูว่าเขามีองค์หรือมีเทพอะไรศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หรือหรือเปล่าเพื่อที่จะเข้าให้ถูกทางนะครับ คือถ้าใครมีมีคู่อริหรือคู่ศัตรูนะครับเอา เอามาให้อาจารย์เช็คดูได้นะครับตามความเชื่อนะครับว่า คนนี้เนี่ย จะเป็นจะเป็นคนใครคู่ใครจะเป็นอริหรือเป็นอะไรเราไปอีกนานไหม แล้วผมมาหาอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับ เพื่อตามความเชื่อผมนะครับว่าให้ดูจิตให้ดูคนนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ แต่จะไม่เปิดเผยชื่อใครนะครับว่าเป็นใครนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ
อ่ะโอเครู้ละ
อ่านี่นะครับถ้าถ้าถ้าใครถ้าใครเจอถ้าใครเจอปัญหาอ่า
รู้แล้วนะครับ คือคืออย่างนี้นะครับลักลักษณะขึ้นพลังแบบนี้นะครับ อ่า เท่าที่สัมผัสและจากประสบการณ์เลยนะครับมันเป็นคลื่นพลังที่ไม่ใช่เทพ
อ่า
ไม่ใช่พลังของเทพนะครับคือองค์พระแม่กาลีคือเทพใช่ไหมครับ
อ่า
พระแม่กาลีเนี่ยมีพลังที่ดุดัน
อ่า
แต่อันเนี้ยผมพบมากเลยคือเป็นเมตตามหานิยมเยอะมาก
อ้าวคนนี้นะ
จริงใช่จริงๆในตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันเกิดจากอะไร
อ่า
มีในเรื่องของเมตตามหานิยมในเรื่องของแคล้วคลาดก็มี
ครับ
นะครับในเรื่องของพวกมหาสะท้อนก็มี
ครับ
นะครับโชคลาภเขาก็มีนะครับแต่จะเน้นมากคือเสน่ห์เมตตาที่อยู่ในตัวเขามันมีเยอะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถามว่าเป็นเทพไหมไม่ใช่เทพแล้วก็ไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไร
อ่าอ่า
เพราะว่าพลังที่เกิดที่อยู่ในตัวเนี่ยเกิดจากการที่มีอ่า จะเป็นเกจิอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่ลงลงมาให้
เอ้า เฮ้ยอาจารย์อาจารย์รู้ได้ไง
ก็พลังอันนี้มันคือเป็นเป็นเป็นเขาเรียกเป็นลักษณะของพลังที่ถูกถูกเขาเรียกอธิษฐานลงมา
เฮ้ย
เหมือนพวกลงนะอะไรต่างๆนะครับประมาณนั้น
โอ้นี่ นี่พูดแล้วขนลุกเลย
นะครับ
คือคือคนนี้ไปลงนะมาหลายสำนักมาก
ใช่ครับมันเกิดจากการมีคนลงมาให้นะครับแต่ว่าถามว่าจริงๆอ่ะ
อ่า
เชื่อไหมครับว่า อาจารย์ที่ลงนะแต่ละท่านก็ก็ถือว่ายังยังไม่ยังไม่ ปึกเท่าไหร่
อ่า
เพราะว่าอะไรคือถ้าถ้าถ้าปึกจริงๆนะครับในตัวเนี่ยเขาจะมีกำลังของเทวดาเนี่ยหรือเทพเนี่ยสถิตด้วย
อ่า ครับ
นะครับขอให้แบบเจอคนที่แบบเขาเรียกแรงครูแรงๆคนเดียวปึ้งเดียวแหละ
ครับ ครับ
เขาจะเป็นแบบกำลังเทพทันทีเลย
ครับ
แล้วแล้วถ้ามีกำลังเทพปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่าเขาเรียกจิต หรือเบื้องลึกของจิตใจเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไป
อ่า
คือจะเป็นคนที่แบบมีความซอฟต์ในเรื่องของของระดับ อ่าความร้อนอะลง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แบบอยากอยู่ดีอยากจะสวดมนต์
อ่า
ประมาณนั้นอะอยู่ดีอยากจะสวดมนต์อยากจะไปนั่นแล้วก็
ครับ
การให้อภัยต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า
ครับ
นะครับถ้าโกรธแล้วบางทีมันคืออาจจะอาจจะโกรธแหละแต่ว่ามันเย็นเร็ว
อ่า
นะครับแต่เนี้ยเขาไม่มีเขาคือพูดง่ายว่าเป็นตัวของตัวเองจริงนะ
อ่าไม่มีเทพ
ไม่มีเทพ
อ่า
เนี่ยผมก็บอกอะผมผมรู้หมดนะครับว่าใครเอ้ย
บางคนมีองค์หรือไม่มีองค์
รู้หมดรู้หมดนะครับผมบอกเลยมาอย่างร่างทรงเนี่ย
อ่า อ่าจริง
ผมผมจิ้มได้หมดเลยไอเนี่ยเทพจริงไอนี่ผีไอนี่จิ้มได้หมด
อ่า อ่าครับ
นะครับเพราะส่วนมากผมว่าไอคนที่เป็นมีองค์มีอะไรเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นเทพเป็นอย่างนู้นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่ใช่
เอาเข้าจริงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับร่างทรงเยอะแยะไปหมดนะครับก็คือเหมือนเป็นผีเป็นอะไรเนี่ยแหละแต่ว่าเขาอย่างที่บอกอ่ะไม่มีใครหรอกที่ว่าจะบอกว่าเออผีมาอยู่ในตัวเราเนี่ยมันจะบอกว่าตัวเองมันเป็นผี
ครับ อ่า มันเขาไม่บอก
เรา ใช่ฉันเป็นผีนะฉันเป็นนางพายฉันเป็นผีพายฉันเป็นพูดนะ
ครับ
ไม่มีหรอก
อ่า
เราคือพระศิวะ
อ่า
เราคือพระพิฆเนศเราคือพ่อฤาษีตาไฟคือจะเป็นลักษณะนี้จริงๆ แต่ถามว่ามีจริงไหมร่างทรงแล้วคนคนทุกคนมีองค์ทุกคนนะครับแต่องค์อ่ะเขาจะอยู่กับเราหรือไม่เท่านั้นเอง
อ่า ครับ ครับ
นะครับบางคนอ่ะมีองค์อยู่คอยดูแลปกปักรักษาแต่องค์อ่ะไปอยู่ไกลโพ้นเลยเพราะเนื่องจากอะไร
ครับ
การปฏิบัติตนของเราเนี่ย มันไม่ดีพอที่ท่านจะมาร่วมบุญกับบารมีกับเราในขณะนั้น
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของแต่ละคน
ครับ
นะครับความเป็นคนมีจิตใจเมตตาอารีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีชอบทำบุญสร้างกุศลสวดมนต์อะไรเงี้ยนะเทวดาเข้ามาใกล้ตลอดแหละ
ครับ อ่า
นะครับ
อาจารย์อย่างอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เราถ้าเราจะแผ่เมตตาให้เขาหรือจะให้ช่วยอาจารย์แผ่เมตตาดลจิตดลใจเนี่ยหรือผมจะใช้วิธีการไหนที่จะให้
อืม
เขาหายโกรธหรืออะไรอาจารย์หรือคนที่เป็นศัตรูเราหายโกรธเนี่ย
คือ
การแผ่เมตตาเนี่ยอาจารย์จะแนะนำยังไงครับ
คือการแผ่เมตตาผมแนะนำนะก็ผมผมผมแนะนำเลยถ้าเป็นสไตล์ผมอะ
ครับ
สมมุติเรามีศัตรู
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่ะสมมติว่า
อ่ะ
ผมเนี่ยมีศัตรูกับใครสักคนหนึ่ง
อ่ะอ่ะสมสมมติอ่ะคุณนายเทพโกรธกับผมเนี่ย
อ่ะ
แบบเป็นอริกันเลยอะ
อ่ะครับ
เข้าใจไหมว่าการการที่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นบุญ เป็นบุญเป็นกุศลที่สุดเขาเรียกอภัยทาน
ครับ
นะครับอภัยทาน เราเราไม่โกรธไม่เกลียดและเราไม่คิดไม่เครียดแค้นกับกับสมมติเขาเป็นอริกับเราจริงแต่ถ้าเราวางได้นะครับเขาเรียกว่าอภัยทาน
ครับ ครับ
แล้วเราลองปรับพฤติกรรม แผ่เมตตา
ครับ
นะก็แผ่เมตตาเข้าไปสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญก็บอกบุญกุศลทั้งหลายเราขอแผ่ให้ให้ คุณคนนี้นะอย่างผมบอกอ่ะ บุญกุศลทั้งหลายที่เกิดจากการเจริญภาวนาการทำสมาธิ
ครับ
การ ตักบาตรการอะไรที่มันเกิดเป็นบุญเนี่ย
ครับ
ก็ขอแผ่ไปยัง
ชื่อบอกชื่อเลย
บอกชื่อเลยอ่ะคุณไตรเทพไกลงู
ครับ
นะขอบุญนี้จงสำเร็จ แก่คนคนนี้ณบัดนี้ด้วยเทอญ
อ่า
นะอธิษฐานไปอย่างนี้
ครับ
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นนั่นคืออภัยทาน
ครับ ครับ
สิ่งที่ มันจะเกิดกับเราคือหนึ่งเราเราจะมีความสุข เราจะไม่ไม่ต้องมาเขาเรียกว่าไม่ต้องมาโกรธมาเครียดไฟที่มันสุมอยู่ในกายเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะค่อยๆมอดดับไปดับไปเพราะเราไม่จองเวรจองกรรม
ครับ ครับ
เหมือนเป็นการอโหสิกรรมให้กับ อริของเรา
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ แล้วเชื่อผมว่าสิ่งเหล่านี้เราอาศัยเอาความดีเอาบุญกุศลเนี่ย ใส่เข้าไปย้ำไปเรื่อยย้ำไปเรื่อยผมว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ จะเข้าไปทำให้จิตใจเขานั้นเปลี่ยนไปได้
อาจารย์การแผ่เมตตามันช่วยให้คนที่เป็นศัตรูเราแผ่คนอยู่คนเดียวเนี่ยมันช่วยได้ยังไง
ก็มันมันตรงอะครับ มันตรงเพราะว่าเขาอย่างอย่างน้อยเขาอะเขาอาจจะเป็น อ่าคู่อริกับเราหรืออาจจะไม่ไม่นั่นกับเราอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าไม่ชอบไม่นั่นกับเราแต่ว่าการ การที่เราจะให้แล้วได้ผลได้เต็มกำลังที่สุด ไม่มีใครผมบอกไม่มีใครช่วยเราได้
ครับ
นะครับนอกจากตัวเราเองเท่านั้น เราเป็นผู้สร้างเราเป็นคนผูกเราก็ต้องเป็นคนแก้
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นผู้สร้าง เราเป็นคนผูกไปแล้วเราก็ต้องเป็นคนแก้ฉะนั้นการแก้ในเมื่อแก้วิธีอื่นไม่ได้ นะครับ เราก็เอาหลักหลักธรรมหลักพุทธศาสนา
ครับ
นะครับ เข้ามาใช้มาปรับใช้
ครับ
นะครับ คือคือการการแผ่เมตตาจิตเขาเรียกการแผ่เมตตาจิตจากการที่เราทำความดีเนี่ย
ครับ
ทำบุญกุศลเพราะเพราะสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นกระแสแต่ถ้าเราจิตเราเราเขาเรียกอภัยทานเนี่ยจิตเรา
ครับ
อ่าอ่อนลงจิตเราไม่ไม่พยาบาทไม่เครียดแค้นเมื่อไร
ครับ
เราเราอภัยให้เขานะครับแล้วเราทำบุญทำกุศลเราแผ่เมตตาให้เขาปุ๊บผมเชื่อเลยจิตเนี่ยมันจะปิดเป็นจิตเขาเรียกจิตแห่งความสงบเย็น
ครับ ครับ ครับ
จิตแห่งความปิติสุขฉะนั้นจิตแห่งความสงบจิตแห่งความปิติสุขมันจะเหมือนน้ำ
ครับ
ที่เข้าไปลดกองไฟ
ครับ
ให้ค่อยๆมอดมอดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างที่เราคิดว่ามันตรึงเครียดเนี่ย
ครับ
อาจจะกลับมาดีขึ้นได้นะนะครับ
คือขอแนะนำนะครับว่า
อืม
คุณเข้าวัดหรือไปไหนให้ให้สติสงบก่อน
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
คือคือจิตสงบจิตที่มันมันเขาเรียกมีการให้อภัยทานคือการให้อภัยต่อกันซึ่งการการอโหสิ
ครับผม
ให้ต่อกันเนี่ยนะครับ อันเนี้ยคือถ้าเราทำได้โอ้โหมันมันเป็นบุญนะ บุญที่เกิดจากการอภัยทานนั่นแหละ นะครับ
ถ้าเราทำได้
ถ้าเราทำได้มันดีแล้วก็โอกาสที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนี่ย มันมีแน่นอน
ครับ
นะครับถ้าเราทำได้เพราะว่าเหมือนบอกเอาเราเอาน้ำไปราดค่อยๆไปไปลดไอ้ไอ้กองไฟที่มันสูงๆเนี่ยลดลดคือมาให้มันมันสมดุลนะ
ครับ
แต่ถ้าไฟต่อไฟมันใส่กันมันก็ลุกไปหมด
หมายถึงถ้าไฟต่อไฟมานั้นปุ๊บก็
ใช่ครับ มันก็พากันเผาวอดไปหมดทั้ง
ทั้ง
บ้านเลยทั้งหลังเลย
ครับ
แต่นี่เราเอาน้ำเอาเอา เอาความร่มเย็นเอาความเย็นของจิต
ครับ
จิตที่เกิดจากบุญกุศลที่เราทำเนี่ย
ครับ
นะครับแห่งความสงบเย็น เข้าไปลด
นี่ คือจะไปให้หมอที่ไหนทำไม่ดีเท่าตัวเองทำ
ถูกต้องครับอันนี้คือผมบอกถ้าพี่ได้ไปถามใครก็ตามถ้าเขาบอกว่าเอ้ยทำได้เดี๋ยวเขาจะช่วยช่วยนั่นนั่นคือคนที่เขาไม่รู้จริง
ครับ ครับ อ่า
ผมบอกแค่นี้คุณไม่รู้จริง
ครับ
แต่ผมเนี่ยผมผมผมอะรู้
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราผูกเราก็ต้องแก้แก้เอง
ครับ ครับ
เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของของเรา
ให้คิดเป็นว่าเป็นเจ้าไทยที่สุดเราต้องคิดเป็น
ถูกต้องครับเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะครับมีทั้งคนสัตว์
เจ้า
สิ่งของเนี่ยคือเจ้ากรรมนายเวรหมดแหละ
ครับ
นะครับสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยก็คือเจ้ากรรมนายเวรเรานะเพราะเป็นภาระเราไปไหนก็ไปไม่ได้
ครับ เจ้ากรรมนายเวรหรือคู่บุญคู่คู่บารมี
ถูกต้องครับใช่ครับ
คู่บุญคู่กรรมหรือคู่คู่บุญ
คือนั่นแหละก็คือเจ้ากรรมนายเวรเรา
อ่า
คู่กรรมคู่บุญคู่คือคือเจ้ากรรมนายเวรของเรานั่นแหละนะครับเพราะว่า
ครับครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนเราอาจจะเคย เบียดเบียนเขามาก่อนนะครับ
ครับ
หรือไปทำอะไรไม่ดีกับเขานะครับหรือชาตินี้เขาก็เลยมามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราน่ะโดยตรงอยู่แล้วฉะนั้นการที่เรา
ครับ ครับ
จะให้ใครก็แล้วแต่ เข้ามาล้างกรรมที่เราทำเนี่ย มันไม่ได้
อ่า
ต้องตัวเราเองเท่านั้น
ครับ
นะครับ ตัวเราเองเท่านั้นที่สามารถจะแก้ได้
ครับ
เหมือนความดีความความดีความไม่ดีที่เราทำเนี่ย
ครับ
เรารู้อยู่กับใจว่าเราทำอะไร
ครับ
ฉะนั้นเราจะแก้เราก็ต้องแก้ด้วยตัวเอง พี่ไปทำอะไรพี่ก็ต้องแก้ด้วยด้วยด้วยตัวเองก็คือเราทำยังไงก็ได้อย่างที่ผมบอกแนะแนวทาง
ครับ
นะก็คือในเรื่องของการทำความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจริญภาวนา
ครับ ครับ
การเจริญสมาธิการทำทาน อะไรต่างๆที่มันเป็นบุญน่ะเรานึกถึง
ครับ
เรานึกถึงคู่กรรมเรา
อ่า
บุญกุศลทั้งหลายก็ขอแผ่ให้ คุณคนนี้เออชื่อชื่อปึ๊บขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขนะอะไรเงี้ย
ครับ
ให้มีแต่ความสงบสุขมีแต่ความเย็นนะอะไรเงี้ย
ครับ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคือเราเอาความปรารถนาดีเอาสิ่งที่ดีเนี่ย ให้เขา
ครับ
นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหวังอะไร
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เอช่วยแผ่เมตตา ให้ให้เจ้ากรรมนายเวรผม
ครับ
นี่อาจารย์ผมให้ใช้ชื่อใช้รูปแผ่เมตตาด้วย
ได้ได้ครับ
ประกอบประกอบเพื่อความสบายใจของผม
ครับ
นี่เวลาเข้ามีปัญหานะครับเข้าหาคนเข้าหาธรรมนี่
ครับ
ครับอ่า เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เออาจารย์เอผมไปนั่งนั่งแผ่เมตตากับอาจารย์ด้วยไหมอาจารย์ทำได้
อ่าได้ครับจริงๆอ่ะไม่ต้องหรอก
อ่า
พี่ไตรเทพนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะดีแล้ว
อ่า ครับ
แต่พี่ไตรเทพตั้งจิต
ครับ
กำหนดถึง หน้าของของใครก็ตามที่เราอยากจะให้
ครับ
นะครับกำหนดกำหนดในจิตเลยแล้วนึกภาพขึ้นมา
ครับ ครับ
นะ แล้ว เดี๋ยวผมจะสวดมนต์ช่วงแรก
ครับ
ตั้งใจฟังให้ดีนะครับอันนี้มันจะเป็นบุญที่สามารถที่จะพอนั่งฟังบทพุทธมนต์จนจิตสงบ บุญมันจะเกิดกับตัวเราเองด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวพอผมเริ่มแผ่เมตตาเมตตากรุณาเมตตาอันนี้แหละ
ครับ
มันจะวิ่งไปละ
ครับ
นะครับเพ่งจิตไปเลย
ครับ
นะครับเพ่งจิตไปเลยบุญกุศลทั้งหลายที่มาฟังบทสวดหรือมามานั่งสมาธิในครั้งนี้ก็ดีก็ขอแผ่เมตตาจิตนี้แผ่ความร่มเย็นเป็นสุขนะ
ครับ
บุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ เราก็นึกในใจก็ได้
นึกถึงคนที่เราอยากแผ่เมตตาให้
นึกถึงคน ใช่ครับประมาณนั้น
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอครับผมครับครับ
เดี๋ยวผมจะลอง อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง อภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุวันทามิพุทธัง สัพพเมโทสังขมะทเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะทเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะทเมพันเตมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมา ทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้านี้บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเจริญ สมาธิภาวนารักษาศีล การให้ทานบารมีทั้งหลาย ขอบารมีแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าทวยเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า อำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในการละครั้งนี้ก็ดี ก็ขอดลบันดาลประทาน ให้เกิดเป็นพลานุภาพเป็นกระแสแห่งบุญเป็นดวงแก้วเป็นแสงสว่าง ความร่มเย็นเป็นสุขทั้งหลาย จงบังเกิด แก่บุคคลคนนี้ ที่อยู่หน้าที่นี้ ขอให้ท่านผู้นี้จงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ความเจริญรุ่งเรือง ด้วยอายุวันนะสุขภละทั้งหน้าที่การงานทั้งหลาย มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวง ให้มีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองมีแต่ความร่มเย็น มีแต่ความแคล้วคลาดมีแต่ความโชคดี ทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ ให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการ ขอให้มีแต่ความเป็นสุขมีแต่ความเป็นสุขมีแต่ความเป็นสุขสุขกายสุขใจสุขกายสุขใจ ตลอดกาลนาน เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณัง อรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณัง อรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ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 พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติ สัมพุทโธ จุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ จุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะจุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนะชาลิตินะชาลิตินะชาลิติ นะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปนะครับ
อันนี้อันนี้ คือทำแบบนี้นะครับ เพื่อความสุขณณปัจจุบัน
ครับ
ณปัจจุบัน
ครับ คือณปัจจุบันคือมันสุขทั้งตัวเราด้วยเห็นไหม
ครับ คือสุขทั้งคนที่เราคนที่มาอย่างผมเนี่ยสุขอยู่แล้ว
ใช่ มีความสุขแน่นอนเพราะเราเขาเรียกอภัยทาน
ครับผม ครับ
เรารู้จักการให้อภัย
ครับ
นะครับ หลังจากเราให้อภัยแล้วเราก็ ทำความดี
ครับ
ที่มันเกิดเป็นบุญ
ครับ
พอเกิดเป็นบุญปุ๊บเราเพ่งเอาบุญน่ะ แผ่ส่งมาให้
ครับ
เขานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆนะ คือเราต้องทำทำบ่อยๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ
ครับ อาจารย์เราต้องใช้บทแผ่เมตตาทั่วไปไหมสัพเพสัตตาเลยไหมหรือไม่ต้อง
คือจริงๆไม่จำเป็นหรอก
ครับ
นะครับถ้าเป็นผมไม่จำเป็น
อ่า
คือสัพเพสัตตานั่นคือมันแผ่เราสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
นะครับ
ครับ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆมันอันนั้นก็ว่าโดยรวม
ครับ อ่าแต่ถ้าเจาะจงเลยเนี่ยอาจารย์
นะครับแต่อันนี้เราจะเจาะจงเลยไง
แบบแบบไม่ต้องใช้ใช้คำพูดเลยเหมือนเรานึกเลยไงพูดพูด
ต้อง ถูกต้องเราจะเจาะจงเลย
อ่า
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลบารมีแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีของท่าน
ครับ
เพราะกำลังท่านแรงมาก
ครับ
ให้ท่านประธานช่วย
ครับ
นะครับ ขอบุญนี้จงสำเร็จหรือขอแผ่ไปให้กับคนคนนี้
เอ่ยชื่อเลย
เอ่ยชื่อเลย
ครับ
นะเอ่ยชื่อแล้วปุ๊บปุ๊บปัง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 
ครับ
ขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความร่มเย็นนะอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันคือ เราให้แต่สิ่งที่ดีนั่นคือจิตที่เราให้ไปด้วยความ ความเมตตาเขาเรียกจิตออกความเมตตาเดี๋ยวความเมตตาเนี่ยกระแสบุญแห่งความเย็นเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเข้าไปล้างผมบอกไงมันคือน้ำ
ครับ
มันคือน้ำแห่งบุญ
ครับ
นะครับมันจะเข้าไปล้างไฟ
ครับ
ไฟแล้วก็ไฟแห่งโทสะ ฉะนั้นคือไฟแห่งโทสะเอาโทสะเอาไฟเอาโทสะไปใส่กัน
อ่า
มันก็ไม่ได้
อ่า
อ่าผมก็จะบอกว่าให้พี่เทพสังเกตว่าไม่ค่อยมีคนแนะนำแบบอาจารย์เอนะ
ครับ
นะครับอาจารย์เจจะแนะนำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่ว่าเออเรา ที่ผมทำให้เพราะทำแล้วเรามีความสบายใจ
ครับ
นะครับ
อาจารย์คู่กรรมคู่บุญคู่เวรคู่ มันมันยังไงอธิบายให้ฟังนิดนะครับ
ก็คือคู่กรรมคู่เวรก็คืออดีตชาติน่ะเราเคยผูกกรรมกันมา ก็อย่างที่บอก เราเคยทำอะไรไม่ดีกับเขาในชาติก่อนแต่ก่อนการ
ครับ
นะครับเหมือนมาชาตินี้เขาก็มาเอาคืน
ครับ
มาเอาคืนเรานั่นเองแหละ
ครับ
มันเป็นคู่กันแต่เป็นคู่กรรมกัน
ครับ
ที่บางครั้งเนี่ยบางคู่เนี่ยเป็นผัวเมียกันอยู่กันมาตั้งนานแต่ว่า เขาเรียกคู่กรรมเพราะอะไร
อ่า
ทะเลาะกันตลอด แต่ก็ไม่ได้เลิกกันนะ
เออต้องอยู่กันไปอย่างนี้
แต่อยู่กันไปตลอดอ่ะเหมือนเขาเป็นคู่กรรมกันอ่ะคือทะเลาะกันตาปีตาชาติ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนแบบแม่พูดอะไรมันก็ขัดหูมันก็ขัดลูกตากันไปหมด
ครับผม
แต่มันอยู่กันได้
ครับ
นะครับ แต่บางคนเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่คู่กรรมนะ
ครับ
อ่าแต่งงานกัน แบบโอ้โหใหญ่โตสวยหรูเลย อยู่กันแป๊บเดียวเลิกกันละ
อ่า
อันนั้นเขาหมดกรรมไปแล้ว
หมดกรรมกัน
เขาจะไปเจอคู่ใหม่
อ่า
อาจจะไปเจอกรรมใหม่
คู่กรรมคู่เวรคู่ใหม่ แล้วก็คู่กรรมอีกต่ออีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ อีกต่ออีกทีหนึ่ง
อ่า
คือมนุษย์เราเนี่ยนะครับ มันทุกคนต่างเกิดมาเนี่ย มันมีมันมีวาระกรรมของแต่ละคน
ครับ
เขาถึงบอกว่าตราบใดเราเนี่ยเรายังเป็น มนุษย์ เรายังสามารถที่จะทำบุญได้ ซึ่งเทวดาเขาอะทำไมเขาต้องมาผ่านกายสังขารเรา แล้วมาร่วมกับเราอย่างเงี้ย เพราะว่าทำด้วยด้วยกับเราแบบเราไม่ได้
ครับ
เขาเลยมาอาศัยกายสังขารของมนุษย์ ผมก็เลยถือว่ามนุษย์เราเกิดมาเนี่ย มันประเสริฐที่สุดแล้ว
ครับ
มันเกิดยากนะ การที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับ
ฉะนั้นเราเกิดมาแล้วเราก็ทำอะไรให้มัน มันเป็นบุญกุศลติดตัวเราไป
ครับ
ดีกว่า มันจะไปคู่กับเรา บุญบาปเนี่ยมันจะไปคู่กับเรา
ครับ
นะครับ ยามใดที่เราวิญญาณจิตวิญญาณนั้นหลุดออกจากร่างไปแล้ว ไปแต่ตัวจริง ๆนะครับ
ครับ
เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลย แต่สิ่งที่จะเกาะติดชนักหลังของเราไป คือบุญกับบาปที่เราทำไว้
ครับ
แล้วก็ความดีความชั่วที่เราทำไว้ก็จะถูก สรรเสริญหรือจะถูกด่าตามหลังหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่อันนั้นไม่ต้องสนใจ แต่นั่นก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า เกิดมามาแต่ตัว แต่เราไปเราก็ไป เราก็ไปด้วยมันเราไม่ได้ไปแต่ตัวนะ เราไปกับสิ่งที่เราทำนะ
ครับ
บุญหรือบาปเท่านั้น
ครับ
เราไปกับบุญเราก็ไปข้างบน ไปภพภูมิที่ดี
ครับ
เราบาปแล้วก็ลงไปข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ผมก็บอกผมผมบอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราอย่าไปคิดว่า อ่านรกสวรรค์ไม่มีนะครับ มีจริงๆนะสำหรับอาจารย์เองนี่มีจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อีกมิติหนึ่งเนี่ยเทพเทวดาทั้งหลายมีจริงหมด
ครับ ครับ
นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า เพื่อความสบายใจ ไหนๆก็เป็นคู่กรรมกันแล้วเนี่ย เรา เขาเรียกเราเมตตาเรา อโหสิกรรมเราให้อภัยได้ ถือว่าเป็นการดีที่สุด เราจะชนะนะ
ครับ
เขาเรียกชนะอะไร ชนะมารในใจเรา
ครับ
คนที่สามารถที่จะ ให้อภัย คนให้อภัยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ เราชนะแล้วนะครับ
ครับ
เราไม่ได้แพ้นะ เรายอมเหมือนเราว่าเราแพ้แต่เราไม่แพ้
ครับ
แต่เราชนะ มารที่มันเกิดในใจเราว่ามารมันกำลังแทรกเราอยู่
ครับ
นะครับ
นี่นะครับ อาจารย์เอครับ มีงานไหว้ครูวันไหนครับ
สำหรับงานไหว้ครูนะครับ ที่บ้านอาจารย์เอเนี่ยจัดขึ้นที่นี่เลย
ครับ
ก็จะ
อันนี้เป็นปีปีแรก
ปีที่สองแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ผมก็จริงๆผมไม่ค่อยได้บอกใครมากมายเขาก็จะบอกในในส่วนของ
ครับ
เอฟ ซี ว่ามันกลัวที่เพราะในบ้านบางทีที่จอดรถอะไรมันมัน
เกะกะบ้านคนอื่น
มัน
เพราะอยู่ในบ้านยังอยู่
มันกลัวมันไม่มีที่จอดเรื่องเรื่องอะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันคนมาเยอะเลยมันจะไม่มีที่จอดมันลำบาก แต่ว่าก็อย่างปีก่อนนะก็บอกแบบคน เอฟ ซี และลูกศิษย์ที่ใกล้ๆชิดเท่านั้นนะที่มากันนะครับ แต่ว่า จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ ไปแบบบอกออกสื่ออะไรมากมาย
ครับ
ผมกลัวมาเยอะแล้วมันไม่มีที่รองรับเขา
จะจัดกันวันไหน
ครับ
สำหรับ เอฟ ซี นะครับเพราะอาจารย์ไม่ให้เบอร์ไว้นะครับ เอฟซี
ใช่ครับ
ต้องมีเบอร์ต้องหาต้องหาอาจารย์เจอ
ใช่ครับก็คือผมบอกผมผมบอกว่าแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนนะแต่ผมไม่จะประกาศแบบโอ้โหเยอะแยะว่าต้องมาเพราะเดี๋ยวมันจะมันจะมาแล้วมันมันไม่มีที่รองรับจริงๆนะครับ
ครับ ครับผม
เหมือนแบบตอนที่แบบเปิดสอนไอ้พลังพุทธคุณน่ะ
ครับ
ต้องเบรกอ่ะ ต้องเบรกอ่ะ ถ้าไม่เบรกมันมันไม่มีที่รองรับ มากันร้อยกว่าคนน่ะ
อ่า
แค่แค่แค่ผมผมลงไปแค่สองสามวันอ่ะมาเป็นร้อยผมปุ๊บไม่บอกต้องบอกต้องหยอกบอกว่าตัดไว้ก่อน
คนอยากรู้เหรอ
คนอยากรู้เยอะ คือคนอยากรู้เรื่องอยากศึกษาเรื่องพุทธคุณเยอะนะ เพราะว่าผมบอกว่าไอ้ศาสตร์ศาสตร์การสัมผัสพลังพุทธคุณการจับพุทธคุณแบบจิตเชื่อมจิตแบบสไตล์ผมเนี่ย พลิกพลิกคนมาหลายคนแม้กระทั่งเนี่ยมาคนเนี้ยอีกคนก็บอก ผมเปิดไปดู YouTube ของอาจารย์ไม่ดูของของคุณไตรเทพก็ดีเนี่ยพอเห็นอาจารย์ปุ๊บเนี่ย เออผมอะ เหมือนมันมันอยากอยู่ดีๆอะเหมือนแบบจากคนที่เราเคยกินเหล้าอะ
อ่า
เฮ้ยมันมันไม่มันไม่อยากจะกินอะ
อ่านี่นะครับอาจารย์เดี๋ยวเราจะทำเรื่องคลิปหนึ่งอาจารย์จัดงานวันไหน
เหล้าเต็มบ้านเลย ใช่ครับ ก็วันที่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดมี
วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับซึ่งซึ่งวันเนี้ยวันวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผมจะให้นะครับกับกับบรรดาลูกศิษย์และ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มาเนี่ยก็จะมีการสวด
ครับ
อาทิพมนต์นะครับมหาทิพมนต์มนต์เทวดาพญายักษ์
ครับ ครับ
ซึ่งผมจะสวดเอง ซึ่งอันเนี้ยจะเชิญครูบาอาจารย์และครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากโลกทิพย์อ่ะท่านนำเมตตาประทานพรให้พวกเราเสริม
ครับ กี่กี่โมงครับ
ก็น่าจะช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่าย
อ่าช่วงอ่านะครับติดตามอาจารย์เอาเองนะครับเพราะว่าไม่ลงเบอร์ให้ถ้าเป็นเอฟ
ครับ ครับ <laughs> ก็ต้องรู้กันเองนะครับ
ซี ก็มาได้ก็รู้กัน โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ